เดี๋ยวนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างที่พักกันนะคะ โดยอาศัย ต้นโปรงนี้นะคะ เป็นโครงสร้างนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเคลียร์ที่ ให้มันเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ใบโปรงใบไหนเนาะที่แบบ แห้งๆเราก็จะเคลียร์ออกนะคะ แล้วก็เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างที่พักนะคะ ด้วยกัน อันนี้นะคะ เดี๋ยวจะเคลียร์ออกก่อนเนาะ ใบไหนที่มันไม่สวยเราจะเคลียร์ออกให้เรียบร้อยก่อน เคลียร์ที่ก่อนนะ ไว้ ไม้ก็ไม่มีแล้ว เอาใบโปร่งนะคะ ที่แห้งๆเขี่ยออกก่อนนะคะ อันนี้จะเคลียร์ที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างที่พักเนาะ เพราะว่าต้องเอาที่รกๆออกก่อน ให้มันเรียบร้อยนะคะ จะตักใบโปร่งที่มันแห้งเกินไปออกเนาะ แบบนี้ ให้มันโล่งบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บให้เรียบร้อยก่อนนะ เคลียร์หญ้าตรงนี้ด้วย ก็ ใบไหนที่แห้งเนาะเราก็จะเอาออกเนาะ อันนี้เราก็รื้อ แล้วก็ทำความสะอาดที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะใช้ ใบตองก๊งนะคะ มา ปรับเนาะที่ให้มันเรียบร้อยกว่านี้นะคะ ก็จะนำ ใบ ต้นตองก๊งนะคะ มาปกปิดที่นะคะ ให้มันแบบ เราสามารถนั่งพักได้นะคะ เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ก่อน โอเค เราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ โดยอาศัยต้นโปรงนะคะเป็นโครงนะคะ อันนี้บริเวณด้านนอกนะ แล้วก็มุมไปด้วยใบตองก๊องนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นด้านนอกนะคะ ด้านนอกนะ เดี๋ยวเราจะ ไปดูด้านในเลยนะคะว่ามัน น่าอยู่ไหมนะคะ อันนี้ เดี๋ยวนะคะ เราค่อยๆเดินไปนะ นี่ ด้านในก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะ ก็ ถามว่าน่าอยู่ไหม <laughs> ไม่รู้นะคะเดี๋ยวให้ FC ทุกคนดูนะคะว่าวันนี้หนูสร้างที่พักเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งก็อาศัย ต้นโปรงนะคะเป็นโครงนะคะแล้วก็มุมไปด้วย ใบตองก๊องนะคะหรือว่าใบสิเลต หรือว่า <laughs> ใบค้องก็ได้นะคะแต่ภาษาม้งเราจะเรียกว่าบล้องกูยีนะคะอันนี้โอเค ก็ด้านในจะประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามานั่งด้วยกันเนาะ ว่า มันจะโอเคไหมนะคะ ค่ะก็เข้าแล้วนะคะหนูก็ สร้างที่พักนะคะโดยอาศัย ใบตองนะคะ มาสร้างนะคะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือบริเวณที่หนูมาสร้างที่พักตรงนี้มันมีพวกใบค้อง หรือว่าใบสิเหรง หรือว่าที่นี่นะคะเขาจะเรียกว่าใบตองก๊องนะคะหนูก็ได้นำพวก ใบตองก๊องนะคะมาสร้างที่พักเนาะชั่วคราวนะคะเป็นแบบง่ายๆนะคะก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะโดยอาศัย ต้นโปรงนะคะเป็นโครงแล้วก็นำพวก ใบค้องอะไรประมาณนี้เนาะมา มุมนะคะให้มันแบบ มามุมนะคะ แล้วก็มี การนำมาปูที่นะคะ ให้เราได้สามารถนั่งได้นะคะ ที่จริงบริเวณที่หนู สร้างที่พักนี้นะคะ ก็ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ร้อนนะคะ ก็ร้อนนะคะ แล้วก็ แบบนี้ถ้าเราสร้างที่พักแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบ อากาศก็ไม่ต้องร้อนนะคะ อากาศก็ไม่ต้องร้อน แล้วก็มันจะได้เย็นสบายเนาะ ก็ ใครนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีคอมเมนต์ อะไรนะคะ ที่แบบน่าสนใจก็สามารถคอมเมนต์มาบอกหนูได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวหนูจะลองทำคลิปดูก็ได้นะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เราก็มาสร้างที่พักอาศัยแบบง่ายๆนะคะ ถ้า จริงๆแล้วนะคะ ก็ เราจะสร้างที่พักให้มันแบบ ยากกว่านี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นที่พักที่แบบสร้างแบบยากๆเนี่ย <laughs> หนูก็ไม่อยากที่จะไป ตักไม้เนาะ หรือว่าไป สร้างที่พักบนต้นไม้แบบนี้หนูไม่อยากทำนะคะ เพราะว่าหนูไม่สามารถขึ้นต้นไม้ได้ ขึ้นต้นไม้ไม่เป็นค่ะ แล้วหนูก็จะทำที่พักแบบง่ายๆแบบนี้ให้ FC ดูนะคะ ที่จริงอะที่พักแบบนี้นะคะ นอกจากเราจะสามารถนั่งแบบนี้ได้หลายคนแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถนอนได้นะคะ อันนี้นะ มันก็ ถ้าพูดถึงใบตัวนี้มันแข็งแรงไหม มันก็แข็งแรงนะคะ ใบค้อตัวนี้นะคะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็ ที่จริงชาวบ้านเขาก็นิยมนำไป สร้างเป็นที่พักนะคะ ที่อยู่ตาม ที่ไร่ที่นาอะไรประมาณนี้เนาะ เพื่อใช้ในการบัง ฝน หรือว่าบังแดดอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ